สวัสดีครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการ อัปเดตแอปทั้งหมดใน Play Store ของ Android ของเรากันนะครับ ว่าจะมีแอปอะไรที่ต้องการอัปเดตบ้างนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการ ดูและการอัปเดตจะเป็นยังไงมาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ให้เราเปิดไปที่ในส่วนของ Play Store กันได้เลยครับ เมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับ เราก็ไปที่ส่วนของ การตั้งค่าด้านบนขวามือกันได้เลยครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากนั้น ก็จะมีส่วนของ Pop up ขึ้นมาให้เราเลือกไปในส่วนของเมนูที่เขียนว่าจัดการแอปและอุปกรณ์ ในหน้า Pop up กันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้าการจัดการแอปและอุปกรณ์กันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของเมนูที่เขียนว่าอัปเดตทั้งหมดในหน้านี้กันได้เลยครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้าของการอัปเดตกันนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูว่า มีแอปไหนกันบ้างนะครับ เราก็ให้ทำการ คลิกกันเข้าไปดูนะครับ โดยในหน้าที่จะอัปเดตในของครั้งนี้นะครับ ก็จะมี 27 รายการกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกดูรายละเอียดกันได้เลยครับ ก็เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแอปทั้งหมดนะครับ ที่จะอัปเดตในครั้งนี้กันนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียด ทั้งหมดกันนะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ ก็ในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการดูวิธีการ แอปที่อัปเดตทั้งหมดใน Play Store ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ